เกย์
กูพูดไม่ได้
โคตรพ่อโคตรแม่
อันดับหนึ่งมาก็โดนแหละโดน
แม่งเกย์ยันเพจไอ้เหี้ยเนี่ยอยู่ตรงนี้
เอ้ย
มึงอะมาเกย์กับกู
อันนี้อะไรวะเนี่ย
กับ จัดอันดับคนน่าเคารพในสถาบันวิจัยมีมนะผมก็
เอ๊ะ
น่าเคารพ
น่าเคารพเหลือเกิน
น่าเคารพแบบพี่น้องปกติงั้นงั้น
แบบไหน คือแบบใด
น่าโดนสัก กูว่ากูน่าจะอยู่ล่างสุดไว้
ใช่แล้ว รูปรูปกูมันโหลดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอวะทำไมมันโหลดเร็วกว่าชาวบ้านเขา
ดูจากทรงแล้วเนี่ย
ไม่ไอที่ไอที่อยู่ล่างสุดมันจะมีอยู่คนเดียวเว้ยคือพี่แนทแล้วก็หน้าที่ก็อดซิลล่ามันก็จะลง
วะ เออ แล้ว
เออ
มาครับคนแรกครับผมมา กูให้
อ่า
เกม
เลย
เออที่นี่เกย์ของที่นี่เกย์ของจริง
เอา เอา
เกย์ซะด้วยเย้
เอา
ไอ้ไอเกย์
เอ
เลย
เตี้ยเกย์จริงๆอย่าไปว่า
า
ไม่
ว่าเขาทำไมอ่ะยี่ดอก
กูจะเขียน
ไม่ไม่
กูจะเขียนว่ากูจะเขียนว่าเกมแต่
เอา
มอม้ามันหาย โอเค
ไม่ไม่ไม่แก้ตัวไม่ขึ้น
แผลแม่งโคตรโง่อะ
ไอ้เหี้ยแก้ตัวไม่ขึ้น
ฟังไม่ขึ้นยี่ดอกไม่ขึ้น
แบบมันไม่ขึ้นเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่เว้ยเราต้องพูดว่าไอเกย์อะเอ้ยไอ
ผมแก้ตัวที่เหมือนไม่มีอะไรจะพูด
<laughs> นั่นไง
เอ้ยโอ้ย
มึงยังหลุดเลย
เอ้ยไอ้เหี้ยพวกมึงมันเหี้ย
เฮ้ย
ไม่ไม่จะบอกว่าไอเกย์มันก็เกย์จริงๆ
จริง
อืม ครับผม
ทำไมพวกมึงเป็นคนอย่างนี้กันวะ
อ้าวแล้วมึงไม่ยอมรับเพศสภาพมันเหรอ
แป๊บนึงเมื่อกี้ใครเปิดอะไรคะ
อย่าเหมารวมทำไมทำไมพี่หมาเหมารวม
เออ
ไอ้
แย่
อ๋อนาน
เหี้ยทำไมพวก
แย่มาก
นาน
มึง
มันแย่มาก
เรียบร้อย
ลงไหมเหมาลงไหม
เรียบร้อย
แล้วมันมันกลายเป็นกูได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาเกย์มันผิดตรงไหนเกย์มันไปทิ่มตูดมึงเหรอ
ไอคน
ก็แค่เหมารวม
ต่อไปครับผมเอ่อ
ไม่ มึงด้วยดิแนท
กูด้วยเหรอ
กูนี่แหละ
มันเคารพตรงไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่ะ อ่ะอ่ะ เป
เปย์
เห็นไหม
อุ้ย
ว่า
เป็นเหี้ยอะไร
อุ้ยรับไม่ได้
จะเขียนรอเรือกับตอเต่าเติมไปข้างหลัง
รับไม่ได้ครับรับไม่ได้ครับ
มันเกี่ยวอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ได้ครับโกรธครับอีเนตี้มันเหี้ยครับรับไม่ได้ค่ะ
อ๋อเปโดไงเป
ไอ้สองยศนี่มันน่านับถือตรงไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย มันเกี่ยวอะไรกับความน่านับถือเว้ยสัตว์ไอ้สองอันเนี้ย
ไอ้อะไรครับผม
เอาล่ะพี่เกมเหรอ
อ่าอ่าคุณให้เลยคุณให้คุณให้อันไหน
แบบพี่น้องอ่ะน่าจะเป็นแบบพี่น้องเพราะ
อืมให้แบบพี่น้อง
อื
ว่ารู้จักพวกมึง
ม
กับสองกับหมานี่ก็แบบพี่น้อง
งั้นงั้นอ่ะ ก็งั้นงั้นอ่ะ
อ่ะ <laughs> งั้นงั้นเลยเหรอเจ๊
มึงดูมันพูดไอ้เหี้ยมึงดูมันทำไอ้สัตว์เออ
แรงมาก แรงมาก
ไอ้เหี้ยมึงดูมันทำนะ
แรงมาก
กูไม่ค่อยได้คุยกับเกมเท่าไหร่ไงมันติดเมียนี่โอ้ย
อืม มาก่อนเอาเจ้าใครเอาคนนี้นะคุณดิวนะ คุณดิวนะ
จิ้มที่มันขึ้นมาก่อนเถอะ
กูให้งั้นงั้น
อ่าฮะให้ให้ปกติ
กูให้งั้นงั้น
งั้นงั้นก็ปกติมีใครเพิ่มเสียงไหม
กูเหนื่อย
ฉันว่าฉันให้ปกติ
เอางั้นงั้นเอางั้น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 เลยเอางั้นงั้นเลย
อ้าวสองสี่สอง
เพื่อน
ไอ้สัส
สองสองเสียเท่ากันไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เอาคนนึงคนนึงเอาคนที่เห็นแล้วคนเดียวคนเดียวพอ
เชี่ย กู
มันคนใส่เว้ยแต่มันก็ไม่ได้ออกมา
บอกแฟนแฟนมึงอะมาแล้วก็ใครวะมันก็ติว
อ่าอ่าปกติแล้วกัน ปกติแล้วกันปกติ
โอเค
ไม่มียศเกือบปกติวะ
อ้าวอะไร
อ่าต่อไปครับ
มันก็จะเยอะไปดิ
คุณพองทวย
เกือบปกติ
ผมอวยไส้แตกเลยครับผมว่า
ด้วย ปกติไป
ให้ให้
น่าโดนส้นตีนเอาไม่ใช่
ผมให้ปกติครับ
ให้ปกติให้
ปกติ
ผมให้ปกติครับดูจาก
ปกติ คุยกับเขาปกติ
ปกติค่ะ
การที่เขาพูดแล้ว
ดีให้ปกติ
อืมโอเค
เออเขาปกติดีเขาเข้ากับโปรไฟล์เขา
เห็นด้วยค่ะ
ให้ปกติเออ
ดี อ๋อเข้าดิ
คุณไนท์
ต่อไปครับคุณไนท์ครับผม
คุณไนท์เหรอ
คนไหนไม่ค่อยได้คุยเลยอะ
แบบพี่น้องค่ะ
เราไม่เคยคุยกับเขา
พี่น้อง
เรา
พี่น้องเออ
ผมว่า
ให้งั้นงั้น
พี่น้องค่ะ
พี่น้องมากเลยฮะ
ผมให้พี่น้องเลย
พี่น้องเหรอโอเค
ใช่
ป้า
ไม่ค่อยได้คุยแล้วแบบนี้
อ่ะลงสิ
ต่อไปก็
เจ๊กิต
พี่น้องที่ด่าพ่อ
รู้อยู่นะ
น่าเคารพนับถือ
เอ
แล้วคนอื่น
ระดับสูงสุด
อ legendary อ่ะกูให้อ่ะ
พี่น้อง
เออ
ไอ้เหี้ย
เฮียไอ้เหี้ย
เออคนเคารพนับถือเลย
สวัสดีครับใครครับ
คนที่เขาเขาของจริงไอ้เหี้ย
ถ้าถ้าไม่ติดด้วยแบบ กูกูเพิ่มคำนี้เลยได้ไหมอ่ะให้ครบสัสสัสเลยอ่ะ
เออเฮียอะไรเนี่ย นี่มันเฮียอะไรครับเนี่ย
แล้วคนต่อไปใครอ่ะคนต่อไปใครนะ
เจนดาลี
ต่อไปครับผม
คนต่อไปใครวะ
ต่อไป
คุณใครวะ
โมโมดลูกกูเอง
จัด
อ๋อ
โมโมสให้งั้นงั้นอ่ะไม่ค่อยได้คุยอ่ะ
โมโมด
ผม
ลูกกู
งั้นงั้น
ก็ปกติ
ผมให้ผมให้เชียร์ได้ไหมครับผม
ไม่ปกติก็กัน
เอ่อลูกชิ้นปลาเต็ม
เออปกติแล้วกันเออได้ได้เอาเลย
ได้ได้
เอาละเล่นละเล่น
ครับผมก็ปกติดีฮะ
โอเคค่ะ
ปกติปกตินะผม
เอ อาจารย์เอมี่
ต่อไป
อ่าคนนี้ให้เป็นปกติแล้วกัน
งั้นงั้น
ให้งั้นงั้นเหมือนกัน
งั้นงั้น
อ่า
งั้นงั้น
ใครกูไม่รู้จัก
เอองั้นงั้นก็ได้
เออเขาเป็นใครนะ
เพราะว่าไม่เคยเจอ
ดึงเรากลับไปดูก่อน
เขาเป็นไม้เกมหรือเปล่า
ไม่รู้จัก กูไม่รู้จัก
นั่นสิเราไม่เคย
ไม่น่าใช่หรือเปล่า
อ่างั้นงั้นนะโอเค
ไม่งั้นงั้น
ต่อไปครับ
เอ๊ะน่าสนตีน
คุณหมา
อ้าว
เคารพแบบพี่น้อง
อ๋อไอ้สัตว์
เคารพแบบพี่น้องค่ะ
จั่วหัวมา
ได้นะมึงไอ้เหี้ย
ก็เอาแล้วนะครับผม
ได้นะมึง
เคารพพี่น้อง
เราไม่
เอาเคารพแบบพี่น้อง
เดี๋ยวมึงโดนนี่
น่าสนตีน
อ่าสรุปสรุปเอาใครบ้าง
ไป
เออไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ให้ให้ให้ไม่กูให้ไอ้นั่นกูให้เคารพแบบพี่น้อง
แอนตี้
ไอ้เหี้ย
เห็นด้วยค่ะ
อ่ามีใครบ้างมีใครบ้างฮะ
นี่กูจะเปิด tier นี้เป็นคนแรกเลยเหรอวะไอ้สัตว์
ทันทันทัน
ที่ถือเป็นสูงสุดอะไรอย่างนี้
เอกเอก
โอเคครับ
กูเปิด tier นี้เป็นคนแรกเลยนะต้นตีนเนี่ย
ต่อไป
เนตี
น่าสนตีนอันนี้น่า
เอ่อ
ต้นตีน
สนตีน
กูเอาไว้นี่ได้ไหมไอ้เหี้ย เอาไป
หน้าต้นตีน
ให้โยนทิ้ง ไปโยนทิ้งไป
เออไอ้เหี้ย
ใครเห็นด้วยยกมือขึ้น
นี่มันอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันควรจะ
หน้าต้น
เห็น
น่าเคารพไม่ใช่
ตีนใครเห็นด้วย
ไหมค่ะ
เหรอวะ
ไม่
น่าสนตีนค่ะ
ไม่ไม่ได้
ไม่อีคนอีคนเปิดสถาบันดูไม่น่าเคารพ
หน้าต้นตีนครับ เห็นด้วยใครเห็นด้วยบ้าง
นะ สถาบัน
ยกมือขึ้น
อ่ะกูกดเอา
และนี่
นี่มันอะไร
รัวๆเลย
อีคนเปิดสถาบัน
ครับเนี่ย
ไม่น่าเคารพ
จัดอันดับ
มากที่สุดเลย
ด็อกเตอร์ที่น่าจัดในสถาบันวิจัยมีมนะผมก็สำหรับเราด็อกเตอร์ก็จัดมา
ก็งงนะ น่าเคารพพอไม่ใช่น่าจัด the fuck
น่าจัดนี่ไงอันดับหนึ่งไอ้เหี้ย
นี่มันอะไรวะเนี่ย
กลัววะชิบหายกูกลัว
เว้ย
<laughs> นะผมก็ตามนี้นะผมก็ใครก็อยากมีก็เล่นได้นะผมไม่แน่เราอาจจะไล่เรียงตัวมันก็คืออาจจะมาเพิ่มมากกว่านี้
อืม
ไปแล้ว
ทำไมมีแค่นี้
เออจริงเออเออจริงจริง
มีหัวข้ออื่นไหมจ๊ะ
ก็มาส่งรูปมาแค่นี้ไอ้เหี้ย
มีหัวข้ออื่นไหม
หัวข้ออื่นเหรอ
ไม่เว้ย
เออมีหัวข้ออื่นไหมมีหัวข้ออื่นไหม
ใช้รูปเดิมใช้รูปเดิมแต่เราใช้แบบหัวข้ออื่นไง
หัวข้ออื่นเออน่าสนใจน่าสนใจมันจะจบเร็วไปไง
อ๋อแบบ แบบ
ไอ้เหี้ยถ้าหัวข้ออื่นกูว่าแม่งก็เกย์ไอ้สัตว์นั่นไงไอ้เหี้ยแม่งใส่เกย์เนี่ย
เกย์อย่างเงี้ยเหรอ เกย์ จัดอันดับคนหน้าเกย์ที่สุด
สองสาม
Oh my god.
อ่ะได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย
นี่ไงมาละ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 มา เรามาจัด
เฮ้ยเหี้ย
คน
ก็คือเพิ่งจัดอันน่าเคารพไปใช่ไหมแล้วก่อนหน้านั้นมีไหม
หน้าเกย์ ที่สุดในสถาบันวิจัยมีม
ไม่มีไม่มี
ไอ้เหี้ยเลย
อันดับที่หนึ่ง
อืม
ไม่เอาอะไรเหี้ย
ข่วย
กู
เกย์
พูดไม่ได้
โคตรพ่อโคตรแม่
อันดับหนึ่งมาก็โดนเลย โดนโดนเลย
ไอ้เหี้ย เปิดมาก็เอาเลยเหี้ย
เหนื่อยวะ
แม่งเอ้ยเฮ้ย
เออ
เว้ยเหี้ยยัดแม่
เปิดมาไม่ก็เอาเลยไอ้สัตว์
ชิบหาย
ต่อไปก็แบบคุณดิว
ยีรู้เนี่ย
อันนี้ อ้าวเงียบ
เออนั่นแหละสัตว์ใส่ไปเถอะไอ้เหี้ยใส่ไปเถอะนั่นแหละ
โคตรเกย์ อันนี้โคตรพ่อโคตรแม่เกย์กูให้อะไรเงี้ยแม่งแม่งเกย์ยันเพจไอ้เหี้ยเนี่ย
อยู่ไหน แป๊บนึง ปังตอกูอยู่ไหน มีดกูอยู่ไหน
ต่อไปเลยเหี้ยต่อต่อ
คนต่อไปคุณไนท์อัน
กูจะใช้หัวข้อนี่ใส่หัว
กูให้เก๋หน้าเก๋หน้าเก๋
นี้ หน้าเกย์หน้าเกย์
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เคียเนี่ยไปอยู่บนสุดเลยสัตว์
เอาไป
โคตรเก๋ เอาไปเลยโคตรเก๋
เดี๋ยว ไอ้กูควรจะเกย์ปลอมไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ยทำไมกู
ไรมึงไม่ใช่เอาไปเลยเหี้ย
ไอ้
เหมือนกับที่มึงโหวตนะตีไอ้เหี้ย
ไอ้
เอาไปโคตรพ่อโคตรแม่เลย
คนนี้ คนนี้ยังไงครับผม
ปกติ
โคตรพ่อโคตรแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่คน
ปกติไอ้สัตว์ปกติไอ้เหี้ย
กูยังไม่อยากตายเข้าใจนะ
เกย์ได้เหรอ
ปลอมเกย์ปลอมเกย์ปลอม
เออ
ใส่เกย์ปลอมไปเออใส่เกย์ปลอมไป
กูเคยเกย์ด้วยเหรอ
เหี้ย
อ้าวมึงโดนกูเซ็กไงสัตว์
อ้าวด่านไงกู
ไอ้ พี่โป้โคตรเก๋
เออไอเนี่ยก็แบบอื้อหือเซลให้กูเป็นเกย์จนได้อะไอ้เหี้ยเอ้ยเออเนี่ยไม่อยู่นี่เลย
เอามาอยู่กับกูนี่ เอาลูก มาอยู่กับกูนี่ เอามาอยู่กับลูก
คนนี้ผมยังไม่รู้จักมากนะก็
อ่าเอมี่ ปกติ ปกติเอาปกติ
ปกติไปก่อนแล้วกัน
เออเอานั่นแหละ
ส่วนคนนี้
โคตรเกย์
อยู่ที่นี่
โคตรโคตรแม่เกย์
อยู่ตรงนี้
เอ้ย
นี่
เอ้ย
อยู่ตรงนี้
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
มึงอะ มึงเกย์กับกู
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์อันดับแกงของชัดๆ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย
แม่งจะเกย์กันครึ่งดิสเลยไอ้เหี้ย
เกย์ทุกคน
ไอ้เหี้ย
แพ้ไปเรื่อยๆเลยไอ้สัตว์เอ้ย
เหี้ย
และนี่ก็คือ
แม่งไปคนพ่อคนแม่ดีไอ้เหี้ยคนพ่อคนแม่สี่คน
จัด และนี่ก็คือจัดอันดับ คนน่าเกย์ที่สุดในสถาบันวิจัยมีมนะครับผม ไอ้เหี้ยตัดตัดตัด
บ้าว่ะ